สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะ วันนี้ในเกม Japanese Onsen นะคะ ก็เป็น Onsen ญี่ปุ่นนะคะ Japanese Onsen มันเป็นแบบ showcase มานั่งสบายๆเฉยๆนะ แบบมาชมวิวอย่างเงี้ย แล้วก็มาจำลองการเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็มาอยู่ที่ Onsen ตอนกลางคืนด้วย เกมมันก็ประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะแบบมืดๆนิดๆ เพราะมันก็กลางคืนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาชมนะ อันตรงนี้ก็นั่งได้ อันนี้ก็นั่งได้ นั่งได้หลายจุดมากเลย เพราะมันก็เอาไว้นั่ง Onsen เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งอีกแล้ว นั่งได้ด้วย ดีจังเลย แล้วคนญี่ปุ่นนี่เขานิยมกินชานะทุกคน แบบชาเขียวอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเป็นชาเขียวร้อนด้วยนะทุกคน ตรงนี้ก็นั่งได้เหรอ นึกว่านั่งไม่ได้ เพราะมันแบนมากทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่แช่ Onsen หรือเปล่าอีกที่หนึ่งใช่ไหม และอันนี้มันก็เหมือนเป็นจานที่มันเอาไว้ลอยน้ำแล้วก็มีแก้วชาเขียววางไว้ข้างบนอีกแล้ว ใช่ ชาเขียวตลอดเลย แต่ดูบรรยากาศมันก็สวยนะ แล้วเกมนี้ก็แหลกๆนิดๆนะทุกคน บางทีนะ บางที มันต้องเดินลงบันไดทางนี้เท่านั้นนะ มันถึงจะลงมาจากข้างบนได้นะทุกคน เพราะทางอื่นมันโดดเราลง โดดลงมาไม่ได้นะทุกคน เสียงน้ำมันดีมาก แล้วก็แสงสีมันก็ดีนะ เขาทำ texture หินได้ดูงดงามมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเนี่ย <laughs> แล้วก็น้ำไม่ลึกนะทุกคน แต่ว่าเราลอยนิดนึง ลอยจากหินนะ อุ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเตะได้กล่องเหรอ โอ้ ฟอป้าเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฟอป้า เป็นลมเหรอ แช่ Onsen นานหรือเปล่า เป็นไรเนี่ย ทำไมเอาหน้าจุ่มกับ Onsen อย่างนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปชมที่อื่นต่อนะทุกคน ฟอป้าเป็นลมนะทุกคน แต่เขามาใส่ก็น่ารักดีนะ เดินไปทางนี้ดีกว่า ทางไม้ที่มีหิ่งห้อย แล้วก็แสงแลนเทิร์นตามทางนะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเล็กๆอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันจมแม่น้ำใช่ไหม <laughs> สะพานต่อไม่ถึงนะทุกคน แล้วเราก็ลงมาใน โอ้ โอ้ ว่ายเลยเหรอ แสดงว่ามันก็ต้องลึกอยู่นิดนึง โอ้โห ก็ลึกอยู่นะ ลึกกว่าอันเก่านิดนึง ตรงนี้ก็เหมือนเป็นน้ำตกเนาะ น้ำตกแล้วก็เหมือนเป็นบ้านทรงญี่ปุ่น อันนี้บ้านโล่งหรือเปล่า มันบ้านโล่ง ข้างบนไม่มีอะไรนะทุกคน รู้สึกว่าถ้าโล่งอย่างนี้ก็ไม่น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีอะไรนะ น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคน ให้เป็นโครงดูข้างนอกสวยๆก็พอนะ มีดอกไม้เบอร์รี่อะไรขึ้นตามทางเต็มเลย ดูสวยมากเลยนะทุกคนแล้วตรงนี้เหมือนเป็นบ่อน้ำที่ดูเหมือนแห้งไปแล้วนะ เป็นน้ำพุ โอ้ย ว้าว จุดสูงสุดปีนถึงได้ด้วย ต้นซากุระนี่ก็ดูดีนะ แต่เสียดายที่มันไม่มีซากุระร่วงลงมา มีต้นไผ่ด้วย ไม้ไผ่นะทุกคน ไปดูอีกฟากหนึ่งดีกว่า ไม่ใช่อีกฟากสิ อีกฝั่ง นี่ไง อีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อยากรู้จังเลยนี่คือกล่องอะไร มันคือกล่องอะไรที่อยู่ขวาล่างของจอทุกคน ไม่รู้อะ แต่เกมนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะ แต่ว่าแค่ให้เข้ามาชมบรรยากาศดูเล่นๆเฉยๆ แต่ว่าก็สงสารคนสร้างเกมนะ เพราะว่าเขาทำตั้งใจทำมาก แล้ว มันมีคนเข้ามาเล่นน้อยแล้วทุกคนตอนนี้ ก็อยากจะให้เกมนี้มีผู้เข้ามาเล่นเยอะๆเนาะ ก็สงสารคนสร้างเกมเหมือนกัน เลยอยากจะ มาให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศข้างในนะ เพราะว่าส่วนตัวเราเข้ามาดูแล้วก็มันก็ดูสวยดีเลยอยากเอามาลงคลิปนะทุกคน นะ อันนี้ก็เป็นน้ำพุอีกแล้วที่แห้ง แบบข้างบนแห้งแต่ข้างล่างไม่แห้ง โอ้ยจมน้ำ โอ้ว่ายน้ำ อันนี้ก็ว่ายนะ แสดงว่ามันลึกเกินตัวเราไปนิดนึง เหมือนเป็นแบบเสียงน้ำใช่ไหม มันฟังดูดีอะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปอีกละ ทางอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เป็นป่าอะไรตรงนู้น บ้านนี้ไม่มีแล้วนะ เหมือนจะเข้าไม่ได้อะ เพราะประตูมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ทุกคน เป็นโมเดลเฉยๆ จริงๆก็อยากให้เกมนี้มัน interact อะไรได้เนาะ อันนี้มันเหมือนเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่าง แต่ว่าเห็นตรงนี้ทำไมเขาไม่ลง texture เนี่ย งง เขาลืมหรือเปล่า หรือเขาตั้งใจจะทำให้มันดูนวลๆหรือเปล่า อันนี้เป็นพื้นไม้ยื่นออกมาเพื่อที่จะไม่ให้เราสะดุดล้มในการชมวิวตรงแม่น้ำตรงนั้นนะทุกคน สะดุดล้มหินข้างล่างไง ที่ไม่ใช่ไม้ อันนี้ก็นั่งได้ แสดงว่าตรงนี้เขาให้คนมันได้นะทุกคน ก็เดินเหมือนตามทางนิดนึง แต่มองดีๆมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าถ้ามองอีกแบบหนึ่งมันก็ สวยอะ คือบรรยากาศมันดีมาก เสียงน้ำมันดีมาก ไม่มีบันไดด้วย <laughs> ต้องโดด มันไม่มีอะไรเลยอะ ทำไมปลามันหน้าตาอ้อนวอนจังเลยเนี่ย สงสารน้องอ่ะ ตกน้องขึ้นมา แล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วยทุกคน แต่อันนี้เอาเป็นแบบเซิร์ฟวีนะทุกคน แต่ว่าเซิร์ฟวีในเกมนี้มัน free นะทุกคน ตรงนั้นเป็นน้ำตกใหญ่เลย ดูดีนะ แล้วก็ข้ามตรงนี้นะ ข้ามหิน โอ้ หมดหรือยังนะ เดี๋ยวไปดูข้างบน เอ๊ะ เอ๊ะ ที่เราเกิดจุดเดิมนะทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ ขึ้น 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 อาจจะต้องใช้ทางลัดนะทุกคน โอ้โห ใบไม้โดนหน้า นี่ขึ้นไม่ได้ลืมไป เสียงมันเหมือนเป็นเสียงกระดิ่ง เสียงป่า เสียงแบบจิ้งหรีดร้องเงี้ย แล้วก็เป็นเพลงแบบ โอ้ โอ้ สวัสดีน้องฟอปป้า เป็นลมอีกไหมเนี่ย น่าจะไม่เป็นละ เป็นอยู่หรอ ไม่เป็นไร ถ้ามันต้องเอาหน้าคว่ำ คนสร้างเขาน่าจะตั้งใจทำนะทุกคน นี่คือแบบชอบอันนี้มากเลยอะ ชอบอันนี้ของคนญี่ปุ่นมากเลยอะ มันแบบ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าแบบ โอ๊ะ โอ๊ะ ทำไมมันซ้อนกันสองอันนะ คือแบบเวลาน้ำมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วมันก็จะกรอกลงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะลงไปกองอยู่ตรงนั้นทุกคน แล้วมันก็จะแบบเป็นระบบแบบรีวนไปเรื่อยๆน้ำนะทุกคน มันก็จะเป็นที่ตั้งโชว์ที่ดูสวยดีนะ แล้วแบบตรงไม้ไผ่ข้างล่างตรงเนี้ย มันก็จะเอียงไปอีกฝั่ง ถ้าแม่น้ำลงมาข้างล่างมันก็ดูแบบน่ารักดีนะทุกคน คือไม่รู้ว่าอธิบายยังไงดีนะทุกคน ถ้าอยากได้ก็ลองไปซื้อเองนะ <laughs> แบบญี่ปุ่น มันก็หมดแล้วนี่ เกมมันก็มีแค่นี้นะ แต่ถ้าเข้ามากับเพื่อนแล้วมานั่งชิลๆนี้น่าจะดูดีกว่านะ เกมมันก็เล็กจังเลยเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วที่ชอบที่สุดก็นั่นนะ น่าจะเป็น ส่วนนี้นะ เพราะว่าชอบตรงที่มันมีอันนี้เนี่ย ทุกคนที่มันลอยน้ำได้เนี่ย แล้วก็ ที่นั่งมันดูไม่เล็กแล้วมันก็ดูกว้าง แล้วเราก็สามารถมองวิวอยู่ข้างล่างได้ด้วย ถึงแม้วิวมันจะไม่ได้สวยที่สุดก็เถอะ แต่ว่าชอบตรงมุมนี้ที่สุดเลยทุกคน แต่คือขัดใจอย่างหนึ่งไฟมันไม่เหมือนแบบไฟอื่นอะดิ มันไม่ใช่โคมไฟแบบญี่ปุ่นทุกคน เลยขัดใจนิดนึง โอเคนะทุกคน เกมก็มีประมาณนี้นะ Japanese Onsen นะทุกคน Onsen แบบญี่ปุ่น ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย